ใครมีปัญหาเรื่องน้ำหนักอยู่นะครับฟังทางนี้และใครมีปัญหานะครับว่าอยากจะมีรายได้เพิ่มก็ฟังทางนี้เช่นเดียวกันนะครับเราจะพาคุณผู้ชมมาแนะนำให้รู้จักกับหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับที่ช่วยทำให้ผอมและสร้างรายได้ได้ด้วยนะครับก็คือดาวิน่านี่เองดาวิน่านะครับเขามีคุณสมบัตินะครับในการบล็อกการดูดซึมไขมันนะครับที่จะเข้าสู่ร่างกายเขาบอกว่าเป็น3มิติใหม่นะครับของการดูแลนะรูปร่างแล้วก็น้ำหนักของตัวเองแต่ว่าจะเป็นยังไงนะครับเราอาจจะพูดได้นะครับไม่ดีเท่าผู้ที่เคยทดลองใช้นะฮะแล้วก็เป็นตัวแทนจำหน่ายด้วยในขณะนี้ครับมาคุยกับเรา2คนนะครับในรายการแล้วเดี๋ยวขอพูดคุยนะครับกับคุณหนึ่งแล้วก็คุณตู่นะครับทางรายการยินดีต้อนรับครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีทั้งสองท่านนะ
ครับ
ค่ะ
คะ ทั้งสองท่านนี้เนี่ยนะ ทานดาวิน่าอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็ทำธุรกิจอยู่ด้วย
ใช่แล้ว
เยี่ยมเลยนะ
เยี่ยมเลย
โดยเสหุ่นดีขนาดนี้ ผิวพรรณใสขนาดนี้โอ้จริงๆนะคะ
อืม ครับ
พี่อาร์ตี้น้องๆอายนะเนี่ย
ฮะ
โอ้ย
<laughs>
เดี๋ยวต้องปรึกษา
นะครับมีขนาดทดลองไหมฮะ
<laughs>
ได้เลย
<laughs> ครับ เดี๋ยวมาเริ่มต้นกันก่อนนะฮะนี่คือคุณตู่คุณตู่แล้วก็คุณหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ คุณหนึ่ง
ใช่ค่ะ
นะครับเดี๋ยวใครจะเริ่มก่อนว่าคือรู้จักมาได้ยังไงแล้วไปทานได้ยังไงคุณหนึ่ง
อ่าคือโดยส่วนตัวแล้วหนึ่งมีปัญหาเรื่องน้ำหนักตัวถือว่าเป็น
ครับ
ค่ะ
คนเป็นอวบระยะสุดท้ายหรือออกไปทางอ้วนเลยก็ได้ <laughs> ใช่
เดี๋ยวแต่ก่อนใช่ไหม
แต่ก่อนตอนนี้ก็ยังนิดนึง
เฮ้ย ตอนนี้ไม่นะไม่ได้รู้สึกว่าเป็นแบบอวบระยะสุดท้ายหรือว่าอวบเลยนะ
ตอนนี้จะสมส่วน
เพราะว่า
ตอนนี้สมส่วนเพราะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ว่าดาวิน่านะคะค่ะ
เพราะว่าดาวิน่าเลย
แต่ก่อนอวบระยะสุดท้าย
ใช่แล้วมีคนแนะนำคือเราทดลองหลายตัวละอาหารเสริมหลายตัวที่เขาบอกดีๆดังๆกัน
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
มันก็ลดได้ช่วงหนึ่งสักพักมันนิ่งละมันไม่ลด ใช
อ๋อ มันอ่ยู่ตัวไง
แล้วบางตัวก็โยโย่ขึ้น คือมีปัญหาหลักๆที่อ้วนจากการโยโย่ของการทานพวกยาลดน้ำหนักเลย
อือฮึ
อือฮึ
ค่ะ ค่ะ
แล้วมาเจอตัวนี้ทานไปจากน้ำหนัก
อือฮึ
65
ค่ะ
ประมาณเดือนครึ่ง
ค่ะ
ลงมา 59 แล้วตอนนี้ก็ยังลงมาเรื่อยๆ
จริงเหรอ
ใช
โอ้โหงั้นแสดงว่าตอนนี้รู้จักดาวิน่ามาประมาณ
่ เกือบ 2 เดือนแล้ว
2 เดือนแล้ว
อ๋อ 2 เดือนนั่นเองจาก
โอ้
ใช่ 65
65เหลือ
ตอนนี้เหลือประมาณ 50 ตอน58 59ยังลง
อ๋อประมาณ7
ยัง
ยัง
คงลง
กิโล
ลงอยู่ต่อเนื่องเนาะ
ปกติก็ยังค่อนข้างใกล้เคียงนะ2 เดือนประมาณ7กิโลอะ 7-8 กิโล
ถือว่า ใช่ถือว่าเป็นการลดน้ำหนักที่ปลอดภัย
อือฮึอือฮึ
ค่ะนะคะ
เพราะมันไม่ใช่ยาเหมือนยาตามท้องตลาดที่ทานอาทิตย์หนึ่งน้ำหนักลง 2-3 กิโลอันนั้นอันตรายใช
อืม หัวภาพอย่างนั้นไม่ไหว เอ่อนะ บางทีตัวเองตกใจหุยลดเร็วขนาดนั้นเสร็จ
เฮ้ย
ใช่
ปั๊บวูบไปเลยอย่างนั้
ใช
<laughs> ครับ
นไม่ดีไม่ดีนะ
่
นะ
คะ ค่ะอ่ะมากันสู่บ้าง
อย่างคุณตู่บ้าง นะคุณตู่มีปัญหาเรื่องน้ำหนักด้วยเหรอฮะ
อย่างของตู่เองไม่ค่อยมีปัญหาไม่ค่อยเจอปัญหากับเรื่องน้ำหนักตัวเท่าไหร่เพราะว่าคงที่มาตลอดแต่
ครับ
ค่ะ
ว่าก็มีมันก็มีขึ้นขึ้นลงลงบ้างพอเราอายุมากขึ้นใช่ไหมคะก็คือ
อืม
ระบบเผาผลาญเราเริ่มแย่ลง
ครับ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น
อ๋อ ค่ะ
ต้องมีตัวช่วยบ้างเพราะว่า
อือหือ
เหมือนกับเราเข้าสังคมทานอาหารทานบุฟเฟ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งบางทีเราอายุมากเราก็กลัวเนาะกลัวว่าอุ้ยเดี๋ยวร่างกายจะไม่ฟิตไม่ firm เหมือนเดิมไม่มีเวลาออกกำลังกายนู่นนี่นั่นก็เจอดาวิน่าเหมือนกันก็เพื่อนก็แนะนำกัน
เนอะ เออ ค่ะ อ๋อ
ก็เลยมาทาน
สองคนนี้เป็นเพื่อน
ใช
ใช
กันเออ
่ ใช่
คนนี้เจอของดีมาแนะนำให้คนนี้รู้จักอีกอย่างนี้นะคะ
่ ถูกต้องถูกต้องค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ของดีเขาไม่ให้เก็บไว้นะเขาให้บอกต่อ
ถูก
ถูก
เนาะ
ต้องใช
ต้องบอกต่อ่ค่ะ
นะค่ะ
ปัญหาเรื่องน้ำหนักคงไม่มีแต่
ค่ะ
ไม่มี
ก็ทานดาวิน่าแล้วมันช่วยเราเรื่องอะไร
ใช่ คือเอาอย่างนี้เลยเวลาคือชอบคือแฟนอาจจะชอบชวนไปกินบุฟเฟ่ต์
อ่ะครับ
อ่า ฮะ
อ่า
ค่ะ
ก็กินก็เนี่ยทานก่อนอาหาร10 ถึง15นาที
ค่ะ
ครับ
คือเช้าอีกวันเป็นคนระบบขับถ่ายปกติอยู่แล้วค่ะพอเช้าอีกวันหนึ่งเราถ่ายปกติขอโทษนะคะ
อ่าฮะ
ครับครับ
คือถ่ายคือเราเห็นเลยค่ะว่า
ค่ะ
อืม
ไอ้ไขมันไอ้บุฟเฟ่ที่เราปิ้งย่างเนี่ย
อ่าฮะ
อ่าฮะ
มันออกมาเป็นยังไงมันดักมาเป็นยังไง
โอ
อุ้ยเหรอฮะ
คือไม่เคยทานอะไรแบบนี้มาก่อนเลยนะคะตกใจ
ใช่
อ่าฮะ
เป็นโรคหรือเปล่า
คุณตู่ก็ไปดูเนาะ
<laughs> จริง
คุณตู่ก็ไปดูเนาะ
ๆมาก็สังเกตไง
คุณหนึ่งสอนให้ดูหรือเปล่า
อ่ะมีรูปรีวิว
ก็คือทำรีวิวไว้นะคะแต่ว่าอาจจะออกอากาศ
จริงๆมันต้องดูนะมัน
แต่ไม่สามารถออก
ไม่ได้
ต้องดู
อากาศได้
อุ้ยไม่สามารถออกอากาศได้
ไม่เราก็ต้องดู
งั้นเดี๋ยววันหลังชวนพี่อาร์ตี้ไปดูนะคะ
หลังไมค์ เดี๋ยว add ไลน์ไว้เดี๋ยวส่งให้ดู
ไม่ก็ดูของใครของมัน
อ๋อลาลาลาโอเคโอเค
เออแล้วเอามาเผื่อแผ่ได้แค่คำพูดนะ
อ๋อโอเคโอเค
ไม่ต้องเอาภาพมา
เออเออเอออ๋อมันออกมาจริงๆนะมันเห็น
จริงๆ
ใช่
ผล
อยากให้
มันจากขับ
จริง
ลองค่ะ
ไขมันออกมาเลย
ๆเออแต่ไม่ต้องตกใจนะ
เออ ครับ
หลายคนบอกว่าพอลองทานดูอุ๊ยตกใจมันออกมาอ๋ออันนั้นคือการขับถ่ายของ
อือฮึ
ใช
เราเองและการทำงานของดาวิน่าเนอะ
่
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะคะรู้จักมานานหรือยังตกลงดาวิน่า
เหมือนกัน2 เดือนใช่
2 เดือนโอ้ค่ะนะคะ
สองเดือน
เยี่ยมเลยอ่ะ
แล้วก็ตัดสินใจเข้ามาทำนะเป็นตัวแทนใช่ไหมครับของดาวิน่า
ค่ะ
ค่ะ
ใช่
นะครับอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้กลับให้เข้ามาทำเป็นตัวแทนเนี่ยฮะ
ก็อย่างคือเนื่องจากผลลัพธ์ที่เราได้
ครับ
ค่ะ
แล้วเราทานเองเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามั่นใจเพราะเราเคยทานอาหารเสริมมาหลายตัวแล้ว
อือฮึ อืม
มันก็มี side effect แต่ตัวนี้เราทานแล้วเรารู้สึกมันไม่มีผลกระทบอะไรกับคือทั้งสภาพจิตใจเราแล้วก็คือสมองเราไม่เบลอไม่อะไรเลยระบบขับถ่ายเราก็เป็นปกติ
ค่ะ โอ้ ค่ะ
แล้วก็มันได้ผลแล้วมันทำเงินให้เราได้สำคัญ
อือฮึ น
แหม
ี่ สำคัญบอกว่าทำเงินให้เราได้คุณหนึ่งบอก
ครับ
ใช่
นี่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  Pretty Davina นะ
เย้
ใครครับเนี่ย
เออนี่ Pretty Davina
<laughs> ใช่ค่ะ
อันนี้คุณตั๋ว
ใช่ค่ะ
คุณตู่ใช่ไหมคะเออเห็นป่ะเห็นป่ะ
ไอ้ยะ โอ
เขามั่นใจไงว่า
้
ค่ะ
ครับ
มันดีจริงๆนะคะค่ะอาการลงทุนทำธุรกิจเป็นยังไงเล่าให้เราฟังหน่อยมันเหนื่อยไหมมันลำบากไหมมันยากแค่ไหนยังไงกับการทำธุรกิจกับดาวิน่าเนี่ยค่ะ
ครับ
มันง่ายมาก
อือหือ
มันง่ายตรงที่แบบเราขายง่ายด้วยที่เราทานเอง
ค่ะ
ผลลัพธ์อยู่ที่ตัวเรา
ค่ะ
อือหือ
แล้วเราเป็นคนอ้วนมาก่อนเวลาเราคุยกับลูกค้าเราเข้าใจเข้าถึงเขาได้ดี
ค่ะ โอ
แล้วก็ผลิต้ภัณฑ์เราคือมันได้มาตรฐานมันมีอย.ทุกอย่างปลอดภัยโรงงานมี GMP
ค่ะ
เวลาเรา present ขายของเนี่ยลูกค้ามั่นใจแล้วเขาทานแล้วเขาได้ผลเขาก็กลับมาเป็นตัวแทนกับเราอีก
อือหือ อืม อ
ถูก
ครับ
มันเลิศมาก
อ่ะอย่างคุณตู่บ้าง
ค่ะ
นะฮะจากการเป็นตัวแทนจำหน่ายผลตอบรับเป็นยังไง
สำหรับตัวแทนจำหน่ายผลตอบรับเป็นยังไงใช่ไหมคะก็คือตอนนี้ต้องบอกเลยว่าขยายไปยังฝั่งประเทศลาวแล้ว
อ
โอ้โหจริงเหรอื
ม
ใช
ฮะ
่
นี่เผื่อแผ่ความสวยเชฟดีไปยังเพื่อน
ครับ
ใช
บ้านด้วยนะ
ถูกต้
่
ครับ
องค่ะซึ่งบอกว่าตรงกระแสที่ประเทศลาวตอนนี้ก็เลิศมากๆเรียกว่า
เออ นี่
เรียกว่ายอดขาย
มันรสยังไงฮะมัน
เรียกว่าเรียกว่ายอดขายแบบกระฉูด
รสยังไงฮะเล่าให้ฟังหน่อยสิฮะ เออ
ถล่มทลายเออ
ใช่ค่ะนี่ตัวแทนจำหน่ายในประเทศลาวยังไม่เยอะนะคะ
ครับ
อ่าฮะ
ยังมีแค่ไม่กี่ท่าน
ค่ะค่ะ
ซึ่งอนาคตก็จะพยายามขยายไปยังประเทศลาวและเพื่อนบ้านให้ใกล้เคียงเพื่อต้อนรับอาเซียนด้วย
อ
อืมบางทีเรานึกว่าเอ๊ะอืย่างสาวลาวนี่ส่วนใหญ่เขากินผักกินปลากันไม่น่าจะอ้วนนะแต่เขาก็มีปัญหาเรื่องนี้ใช่ไหมฮะ
ม เออเนาะ เออแต่ก็มีเหมือนกัน
มัน ตู่คิดว่ามันเขาก็ต้องดูแลรูปร่างเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ใช่
เออฮะ
เนาะ
ใช่อืม
ค่ะเนี่ยนะคะ
ใช่ก็คงมีปัญหาเหมือนกันกับเราเนี่ย
อือฮึ
ค่ะเห็นบอกว่าดาวิน่าแล้วนะมีสามมิติเหรอคะ
ค่ะ
ใช่
เอ๊ะมิติอะไรบ้างยังไงคะ
อือฮึ
ก็คือจะมี 3 มิติใหม่ของการลดน้ำหนัก
อ่าฮะ
ครับ
เลยนะคะ ก็จะมี
ค่ะ
Fat Free นะคะ Fit and Firm แล้วก็ Fresh and Feel Good
อืม อ่าฮะ โอ
ครับ
นะคะ ก็คือนอ้กจากจะลดน้ำหนักแล้วฟิตกระชับ
ค่ะ อือฮึ
ด้วยนะ
ครับอือฮึ
ค่ะ
คะแล้วก็ทำให้เราร่างกายของเราดู fresh ขึ้น เพราะว่ามีส่วนผสมของคอลลาเจนนะคะทำให้ผิวใสสวยสดใสค่ะ
อือฮึ อืม ว้าว
fresh ไม่ fresh ดูคุณตู่
โอ้โหเขา active อยู่ตลอดเวลาจริงเออนะ
สดชื่น active ตลอดเวลาคือ เลิศมาก
รสมากแต่ถ้าบางคนนี่ไปกินตามท้องตลาดนี่
เลิศค่ะ
ครับ
ซึมทั้งวันน่ะ
เบลอมาก
อืม
เบอร์เนี่ย
เออ
อะไรนะรสมากกับเบลอ
เบลอมาก
เบลอมากนะ
มากเออน่ารักน่ารัก
เออนะครับทางด้านช่วยคุณได้จริงๆอะเนาะ
เออเนอะเนอะเนอะอืม
เออนะครับตั้งแต่เข้ามาเป็นตัวแทนจำหน่ายแล้วมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างกับเราไหมฮะคุณหนึ่งครับ
หนึ่งคือรูปร่างเราเปลี่ยนละ
รูปร่างเรานี่แหละ
อาจเปลี่ยน
ใช
เพราะว่าได้
แน่นอน
่
ใช้เอง
ค่ะ
เวลาเรามีเยอะขึ้นสภาพการเงินเราโอเคคล่องขึ้นเพราะว่าอย่าง
ครับ
อือฮึ
ที่บอกของดีขายง่าย
ครับ
ใช
ค่ะโอ้ยชอบจังเลยสภาพการเงินเราดีขึ้น
่
คือถาม
นี่ขลุกขลักตลอดเวลา
ครับ เหมือนลูกระนาดอะบึ้ม
เออรุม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 
บางทีไม่มีแรงมันก็ไม่ขึ้นเลยนะมันก็อยู่เฉยๆชอบคุณหนึ่งนะถามไปถามมานี่ก็เนี่ยรายได้ดี
เออจริงจริง เออ เออ
ค่ะ
รายได้
อะไรได้
ใช่
ดี
ดี
รายได้
นะฮะ
อะไรได้ดีอ่ะแล้วคุณตู่ล่ะอะไรเปลี่ยนแปลงไป
ดี
นะฮะ
บ้าง
ของตู่ก็เนี่ยแหละค่ะก็มีเรื่องของรายได้
อือ
นะ
ครับ
หือ
คะรายได้ก็คือทำธุรกิจหลายอย่างเรา
ใช่ครับ
อืม
ก็มองดูหลายอย่างแต่ก็ค่อนข้างเลือกเหมือนกันว่าจะลงทุนอะไร
ค่ะ อือหือ
อือฮึ
จะขายอะไรเพราะฉะนั้นสิ่งที่มองก็คือ เราเห็นดาวิน่า
อือหือ
ว่ามันเป็นโอกาสหนึ่งที่
ครับ
ค่ะ
มันลงทุนไม่มากอะค่ะ
อือฮะ
มันลงทุนแบบเงินไม่กี่พันอย่างนี้ดีกว่าค่ะแต่เราก็เฮ้ยได้รายได้มาคูณเข้าไปอะไรเงี้ยก็โอ
อ่า อือหือ
ครับ
เคอะค่ะ
ก็โอเค
ใช
เนาะ happy ด้วยเนาะ
่ ใช่
ครับ
แหมสวยเสียหุ่นดีผิวสวยขนาดนี้แถมมีรายได้ด้วยจะ
ครับ
ค่ะ
ไม่ happy ได้ยังไงอะพี่อาร์
ใช่
ใช
ตี้อืมค่ะ
สด่ใสร่าเริงด้วยนะครับ ผมสมมุติอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายแล้วมีเทคนิคเคล็ดลับกันไหมครับว่าจะทำยังไงนะถึงจะเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับดาวิน่าให้ประสบความสำเร็จนะคุณตู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืมเชิญเลยค่ะ
กันฮะ
สำหรับอยากจะประสบความสำเร็จในตัวแทนในดาวิน่าค่ะก็หนึ่งเลยสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายเลย
ครับ ครับ
โอ
เรามีทีม้งานนะ
อ่า
ค่ะ
คะคอย support ดูแลคือตู่จะบอกว่า
อือหือ
ก่อนที่จะลงทุนธุรกิจอะไรก็แล้วแต่สิ่งสำคัญเลยนะคะก็คือเรื่องมองเรื่องการตลาด
ค่ะ
ครับ
นะคะซึ่งบอกเลยว่าดาวิน่าตอบโจทย์มากๆในเรื่องของการตลาด
อืม ค่ะ ค่ะ
คือดาวิน่า ลงทุนโปรโมทสื่อฟรีทีวีเคเบิลทีวี
อ่าฮะ
magazine ต่างๆให้ไม่ว่าลูกค้าอยากจะทำการ
ค่ะ
PR โปรโมทออกบูธทำอีเวนต์
อ่าฮะ
ครับ
ต่างๆดาวิน่า support ให้หมดเลย
ช่วยหมดเลยนะคะค่ะ
ถูกต้องถูกต้องค่ะคือคิดเลือกว่าดาวิน่าแล้วค่ะตอนนี้
อือฮึ แน่นอนเลยนะคะค่ะอ่ะ
ใช่
ให้คุณหนึ่งบอกสักนิดนึงใครสนใจติดต่อได้ที่ไหนยังไงแล้วฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านด้วยเชิญเลยค่ะ
ค่ะถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมทางบ้านสนใจติดต่อรับประทานหรือว่าอยากสอบถามเกี่ยวกับข้อมูลการลงทุนต่างๆสามารถโทรได้ตามเบอร์ข้างล่างได้เลย
อือฮึ ค่ะ ได้เลย
ค่ะค่ะ
ครับ
นะคะค่ะก็อย่าลืมนะหุ่นสวยผิวใสเสียอย่างนี้แล้วก็เลยนะคะ happy นะ
นะ ใช่ครับ อือฮึ
happy
แฮปปี้
happy
happy
นะ
นะคะกับดาวิน่ากัน
วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับที่มาพูดคุยกันนะครับและทำให้เรารู้ว่านะครับการได้ลองนะดาวิน่าแล้วก็เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับทำให้รสมาก
เลิศมากค่ะ
เลิศมาก
ขอบคุณครับ
นี่ ขอบคุณมากค่ะนะคะโอ้โหวันนี้
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs> ครับ
มีแต่ความสุขจริงๆในช่วงนี้นะคะค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ายังมีเรื่องราวของโอท็อปมาฝากกันค่ะ
ใช่ฮะ